สุด
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ จริงๆ เป็นแฟนคลับของสยามพารากอนอยู่แล้วก็เดินแบบตั้งแต่จำความได้ค่ะ
อ่า
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ very happy anniversary นะคะ ขอให้สยามพารากอนอยู่ในใจของคนที่มาเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติตลอดไปนะคะ Congratulations
อ่า โอเคอ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ไปไหนคะ
ปีใหม่ มีแผนไปเที่ยวไหนลูก
ปีใหม่ไปเที่ยวค่ะปีนี้อือฮึ
ไปไหนคะบอกได้ไหม
ไม่ทราบเออ
ไปยุโรปกับพี่แบร์ค่ะ
อุ้ย
อ่าไปกี่วันคะ
ประมาณอาทิตย์นิดๆค่ะอือฮึ
อ่าอันนี้
ถือโอกาสถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยเลยไหมเก็บ
ยังค่ะยัง
อันนี้ plan
ถือว่าเป็นการ พี่แบร์จะทำการแสดงบน theater เสร็จพอดีค่ะ ก็จะถือว่าเป็นงานแบบว่า relax เต็มที่จะไปสกีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นช่วงปลายปีเลยหรือว่าช่วงต้นปี
อ่า
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่
โอเ
ไม่
เลย
ค
อันนี้ plan ไว้นานหรือยังอะย่า
ใหม่ <laughs> ก็ค่อนข้างปุบปับอยู่
เพิ่งเหรอ
หรือเป็นเพราะว่าคิวเราเพิ่งได้ว่าแบบเอ้ยเพิ่งว่างอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้
ถือว่า
ใช่ค่ะจริงๆจริงๆตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่อื่นแต่ว่าทำงานไม่เสร็จค่ะก็เลยต้องอยู่ต่อแล้วก็อันนี้เป็นทริปที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็
ว่าว่าง
คือ
อยากไปกัน
อยากให้พี่แบร์เขาได้ relax จากละครเวทีด้วยหรือเปล่าว่าแบบว่าจบไปแล้ว
เขาเหนื่อยเขาเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อันทริปนี้เป็นทริปที่จริงๆอยากไปมาหลายปีกันแล้วค่ะก็ถือโอกาสได้ไป
อ่าฮะคิว
ทริปนี้ก็เตรียมเอ๊ะจะมีภาพหวานๆสวีทสวีทมาให้ได้ดูบ้างไหมนะ
ชุดคู่ต้องไปแล้วนะ
ก็อยากสวีทบ้างค่ะ
เอ้ย
อ่า
เพราะว่า ถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะเพราะ
อ่าฮะ
ว่าทำงานแบบเยอะกันทั้งคู่เลย
ก็ถือว่าไปเติมหวานกันเนาะ
Yeah.
เนี่ยคิวซุปตาชนซุปตามันยากไหมกว่าที่จะแบบหาคิวแบบว่างตรงกันไหนยาก
<laughs> อืมก็พอสมควรค่ะแต่ว่าก็ ท้ายปีคนเขาไม่ค่อยทำงานกันอยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
<laughs>
ก็เลยปีนี้ก็ถือว่าโชคดีไปใช่ไหมคะว่างตรงกัน
ค่ะ อือฮึ
เรามีแผนอะไรในใจไหมว่าเอออยากทำอะไรร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยาก
อืม ไม่ได้มี plan อะไรขนาดนั้นค่ะปีนี้คือจริงๆเราเคย
ไว้
count down ด้วยกันแค่รอบเดียว
อ๋อ
ใน10กว่าปีที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นแบบว่ารอบสองในการ
อ่า
count down อือฮึ
อืม
จริงๆแบบการที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยชาร์จพลังเรายังไงบ้างอะย่า
ให้ยังไงบ้าง
อืม ก็จริงๆเขาคือ partner ของเราค่ะแบบถ้าได้อยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นแบบ moment ที่แบบ
เออ
<sighs>
เหมือน
แบบเหมือน feel แบบนอนดูพระจันทร์แบบเหมือนตอนที่อยู่พัทยาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
อ๋อ ก็อันนั้นก็เป็นโหมดหนึ่งใช่ค่ะก็ ตั้งใจว่าน่าจะขอแบบพักผ่อนเต็มที่เพราะพี่แบร์ทำงานมาหนักมากจริง
อันนี้ก็เป็นทริปเหมือนกับทริปแบบดูแบบเขาเรียกอะไรตามใจพี่แบร์ด้วยไหมคะทริปเนี้ยคิดว่าไหม หรือว่าก็
ๆไม่ค่ะ plan ด้วยกัน
เอาแผนด้วยกัน
เออ ส่วนใหญ่ plan ที่วางไว้นี่คือเป็นของย่าหรือของพี่แบร์คะ
อ่า
ส่วนมากย่าจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ passenger princess คือเหมือนนั่งสวยๆเฉยๆอะค่ะ
อ่า
โอ้ย
แล้วก็ที่เหลือก็ให้เขาเป็นคนจัดการจองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เรา
หนูนั่งเฉยๆเฉย
เรามีแบบ say no ไหมไม่เอานี้ไม่เอาไม่เอา
ๆไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยค่ะอะไรก็ได้ชิวๆ
แสดงว่าพี่แบร์รู้ใจย่าเลย
แสดงว่าเขารู้ใจนะเนี่ย
อืมย่าว่าเราไลฟ์สไตล์ค่อนข้างคล้ายกันค่ะเหมือนแบบชอบทำอะไรใหม่
อ่
อืม
ๆก็เลยแบบไม่ได้ไม่ห้าม
า
จริงๆจริงๆการเที่ยวอย่างเงี้ยของเขาคือมันแนวผจญภัยไหมอาย่า
ใช่ค่ะเราจะแบบตื่นเช้าออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
adventure นิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งว่าย่าโอเคใช่ไหมลูกลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ชอบชอบค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าฮะ จริงๆกังวลกับเรื่องอันตรายยังไงบ้างอะย่าเพราะการผจญภัยเราจะไม่รู้ว่าสิ่งอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรา
กับ หรือว่าเราก็ไม่ได้ไปที่ที่แบบน่าตื่นเต้นอะไรมาก
อืม ย่าว่าเหมือนแบบเราทั้งคู่มีความมั่นใจอะค่ะตอนที่ไปไหนคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาขนาดนั้นเหมือนเราแบบ let's go อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อือฮึ
เจ็บตัวบ้างไหมอาย่าวันดีไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย
อืม
ย่าจะไม่ยอมทำอะไรแบบนี้ให้เกิดเจ็บตัว
ไม่เจ็บ ส่วนมากก็แค่ไปสกีถ้าล้มก็อาจจะเจ็บค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
อะไรที่เจ็บสุดแล้วที่รู้สึกว่าเจ็บ
อันนี้พี่เจ็บอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคนะโอเคขอบคุณนะลูกขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่เปิดหน่อยลูก
ญาญ่ากล้องนี้นะคะ
ไปที่สอง
ที่สอง ตั้งแต่
สองสามสามสามขอบคุณค่ะ
ขอรูปเลยลูก